ครับผมวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในพื้นที่ของวัดเทพนิมิตรบังบดนะครับในพื้นที่ของตำบลนาดงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬและที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดงสวัสดีครับท่าน อยากให้ท่านนายกแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ครับดีครับ กับผมนายกันหาพิมพ์วงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดงนะครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของอบต.นาดง นะครับสำหรับวัดเทพนิมิตรบังบดแห่งนี้นะครับก็เป็นตำนานนะครับมาจากโบราณโบราณนะครับซึ่ง เห็นอยู่จุดนี้นะครับก็คือถ้ำดาลบังบดนะครับในจุดนี้ก็เป็นปากถ้ำนะครับ ดาลบังบดนะครับเป็นจุดแรกเลย
ครับผม
นะครับที่มาของถ้ำดาลบังบดนะครับมาจากไหน นะครับสำหรับประวัตินะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเล่ามานะครับวัดเทพนิมิตรบังบดนะครับก็เหมือนกับว่า เทพนะครับ นิมิตขึ้นมานะครับก็มีพวกบังบดนะครับพูดง่ายๆนะครับมีพระอาจารย์นะครับ เกจินะครับหลายๆท่านนะครับซึ่งมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ อาจารย์คนแรกนะครับก็คือพระอาจารย์บุตรตาดอกไม้แก้วนะครับซึ่งนะครับเป็นองค์แรกเลยนะครับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพนิมิตรบังบดแห่งนี้นะครับท่านตั้งชื่อว่าวัดเทพนิมิตรบังบดนะครับเพราะท่านนั่งกรรมฐานนะครับท่านมองข้างในเห็นพูดง่ายๆนะครับท่านเลยตั้งชื่อว่าวัดเทพนิมิตรบังบดนะครับสำหรับวัดเทพนิมิตรบังบดแห่งนี้นะครับก็มีจุดสำคัญสำคัญนะครับที่จะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว พ่อแม่พี่น้องนะครับชาว จังหวัดบึงกาฬและทั่วประเทศนะครับและและทุกท่านเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจุดสำคัญนะครับก็จะมีนะครับ ศาลเจ้าแม่ตะเคียน นะครับก็มีถ้ำดาลบังบดนะครับ และที่เสียดสุดก็คือ มีบ่อน้ำทิพย์ด้วยนะครับบ่อน้ำทิพย์นะครับก็อยู่อยู่ข้างบนนะครับเลยถ้ำขึ้นไปนะครับก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับมีสองรอยนะครับซึ่ง ต่อไปนะครับก็จะมีหินเป็นก้อนๆนะครับเหมือนกับขบวนรถไฟนะครับก็มีนะครับชาวบ้านเรียกกันว่า หินรถไฟนะครับ
คืออยู่ในบริเวณนี้
ใช่อยู่ในบริเวณวัดนะครับซึ่งบริเวณวัดก็มีอยู่ประมาณร้อยกว่าไร่นะครับประมาณประมาณนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีนะครับรูปปั้นนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ เล่า ว่าเป็นสีทนรองดาบ นะครับก็มีรูปปั้นสีทนรองดาบนะครับและจะมีถ้ำนะครับหลายๆอย่าง นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นถ้ำ ดอกสเลเตนะครับ ถ้ำค้างคาวนะครับและจะมี เขาเรียกอะไรล่ะสูงๆน่ะผานะครับผานางคอย นะครับออยู่ในวัดแห่งนี้นะครับถ้าสมมุติว่าคนพลัดหลงมานะครับก็จะไปขึ้นอยู่ที่ผานางคอยนะครับก็จะไปตะโกนและเรียกกันนะครับก็จะจะได้ยินหมดนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งชื่อว่าผานางคอยนะครับในจุดนี้นะครับอยู่ในบริเวณวัดนะครับเทพนิมิตบังบดบ้านห้วยมะยมบ้านดาลบังบด นะครับตำบลนาดงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับอยากจะมาพักผ่อน นะครับหรือว่าอยากจะมานะครับกราบไหว้นะครับพระประธานนะครับพระแก้วนะครับหลายจุดหลายที่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ อยากจะมาเที่ยวนะครับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำนะครับถ้ำดาลบังบด นะครับหลายๆอย่างนะครับที่ผมเอ่ยนะครับไปเบื้องต้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านเลยนะครับที่วัดเทพนิมิตบังบด บ้านห้วยมะยมบ้านดาลบังบดตำบลนาดงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬสวัสดีครับ
ท่านนายกครับอย่างจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับมีลักษณะเป็นถ้ำที่มีความสวยงามมีน้ำไหลผ่านแล้วก็มีก้อนหินนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเศียรของพญานาคอยากให้ท่านนายกเล่าถึงจุดนี้นะครับว่าจุดนี้มีความพิเศษยังไงมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
อ๋อในจุดนี้นะครับซึ่งซึ่งปากถ้ำนะครับก็อยู่ด้านซ้ายมือของกระผมนะครับอ่า
ก็คือเราเดินทางเข้ามาปากปาก
ครับที่เดินทางเข้ามาครับอันนี้ในจุดนี้นะครับท่าน ก็จะมองเห็นนะครับเป็น รูปคล้ายพญานาคนะครับก็จะมีเหมือนเหมือนเป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดพญานาคนะครับถ้าดูจริงๆแล้วก็ก็เหมือนรูปรูปของพญานาคจริงๆนะครับในจุดนี้นะครับจุดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของ
เป็นเกล็ด
ถ้ำดาลบังบด
อ๋อก็คือจุดนี้เป็นจุดแรกเลยที่เราเดินเข้ามาก็จะเจอจุดนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ จุดแห่งนี้นะครับก็ อยู่ในวัดเทพนิมิตบังบดนะครับก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับให้นะครับนักท่องเที่ยวได้รู้จักว่าชื่ออะไรชื่อถ้ำดาลบังบด
ก็คือมาจากจุดนี้แหละ
ครับ มาจากจุดนี้แหละ
แล้วก็ตอนที่พระอาจารย์พระธุดงค์ท่านที่ท่านมามาจำพรรษามาจำวัดอยู่ที่นี่ก็คือมาจำบริเวณนี้นะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็มาบริเวณแห่งนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับก็จะพระอาจารย์เล่าว่านะครับมีมีพวกบังบดนะครับเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับพระอาจารย์เกจิก็หลายๆท่านนะครับมาบางท่านก็อยู่ได้บางท่านก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับท่านเปิดทางนะครับให้ นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามานะครับวัดแห่งนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรไม่ต้องน่ากลัวนะครับก็อยากจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคนรู้จักทั่วๆไปเลยครับ
อย่างจุดที่เราเดินผ่านมาตรงปากทางเข้าเนี่ยเห็นว่ามีพระธุดงค์ที่ท่านก็คือเข้าไปบริเวณตรงตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ในในจุดนั้นก็ก็จะมี หลายอย่างนะครับแต่ก่อนก็จะมีพระอาจารย์เข้ามาอยู่ก็จะมีแม่ชีนะครับแม่ชีนะครับมาจาก ปากคาดนะครับซึ่งประมาณปีคศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับที่ที่ผ่านมานะครับก็มีชาวบ้านนะครับ มานะครับเป็น นำข้าวปลาอาหารนะครับมาถวายพระคุณเจ้านะครับก็จะมีญาติโยมมาจากบ้านโนนสำราญบ้านไร่บ้านนาดงน้อยนาดงใหญ่นะครับซึ่งนะครับพระอาจารย์ก็ มานะครับเข้ามายังไม่มีบ้านนะครับแม้แต่หลังเดียวนะครับในวัดแห่งนี้นะครับในปัจจุบันนี้ก็จะมีนะครับ บ้านห้วยมะยมบ้านดาลบังบดและบ้านห้วยแคนนะครับอยู่รอบๆของวัดนะครับ เทพนิมิตบังบดแห่งนี้นะครับ
ก็คือแต่ก่อนเรียกได้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ป่านะครับแล้วท่านนายกครับปีปีหนึ่งห้าเนี่ย ที่คนเริ่มเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีมีวัดหรือยังครับมีวัดแห่งนี้ยังหรือหรือเป็นแค่ถ้ำตรงนี้
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับซึ่งมีกุฏิธรรมดานะครับซึ่งชาวบ้าน เห็นพระอาจารย์นะครับได้เข้ามาจากจำพรรษาอยู่วัดแห่งนี้นะครับชาวบ้านก็ได้ทำกุฏิหลังเล็กๆขึ้นหนึ่งหลังนะครับ พระอาจารย์ก็เป็น ญาติ ของผมเองนะครับเป็นน้อง นะครับเป็นน้องแม่ของผมนี่แหละพูดง่ายๆนะครับชื่ออาจารย์บุตราดอกไม้แก้วนะครับซึ่งหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็อยากจะให้ผมนี่มาอยู่ด้วยนะครับซึ่งผมเป็นหลานนะครับผมเข้ามาอยู่ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับมาบวชเป็นเณรนะครับอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับผมรู้ประวัติดีนะครับในวัดแห่งนี้นะครับหินผม รู้ทุกก้อนเป็นทุกก้อนนะครับซึ่งอยู่ใน จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับแต่ก่อนนะครับก็จะมีเสียง นะครับดังนะครับสำหรับวันพระก็จะมีเสียง
เป็นเสียงแบบไหนครับท่านนายก
เสียงเหมือนเขาตีเหล็กตีอะไรนี่แหละ
อืม
ตีเหล็กตีมีดตีอะไรเป้งปังเป้งปัง
อยู่ในบริเวณถ้ำนี้
ใช่ตรงนี้แหละ ผมก็ได้ไฟฉายตอนนั้นไม่มีไฟฟ้าเนาะได้ไฟฉายผมก็ย่องย่องมาย่องมา พอใกล้เข้าใกล้เข้าก็เสียงก็เงียบไป นะครับผมก็ถอยออกไปแล้วหลังจากนั้นก็อ่าก็บอกเขาว่า
อืม
อยู่คนละภพละภูมิต่างคนต่างอยู่อ่าก็เงียบไป นะครับปัจจุบันก็คงไม่มีอีกแล้วนะครับก็ เป็นชวนเลยนะครับอยากจะเที่ยวก็มาเที่ยวเลยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่วัดแห่งนี้ครับ
ครับผมก็เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเมืองบังบดใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลยนะครับเป็นเมืองบังบดนะครับ
แล้วก็หลังจากที่ท่านนายกได้ยินเสียงก็คือโอเคก็รู้เลยว่าน่าจะใช่
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
แล้วตรงนี้ครับน้ำที่ไหลผ่านเราตรงนี้ที่อยู่ภายในถ้ำเนี่ยเขาบอกว่าไม่แห้งเลยแม้แต่ฤดูแล้งจริงไหมครับ
จริงครับไม่แห้งครับน้ำมีอยู่ตลอดปีครับมีอยู่ตลอดปีน้ำไม่แห้งนะครับ
ตรงตรงนี้นี่ไหลมาจากไหนยังไงบ้าง
ก็ไหลมาจากข้างบนนะครับเพราะว่ามันมีมีถ้ำนะครับอยู่ข้างบนนะครับหลายๆถ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ถ้ำค้างคาวถ้ำดอกทะเลเต ถ้ำน้ำย่อยนะครับก็จะมีถึงไอ้ถ้ำเตางอยก็ยังค้นไม่พบนะครับผู้เฒ่าผู้แก่
คือตอนนี้ก็ยังสำรวจไม่พบใช่ไหมครับมันกว้างมาก
เล่าว่า ใช่ถูกต้องครับที่มันกว้างมากนะครับยังสำรวจไม่ครบเลยนะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็จะนะครับ ให้ชาวบ้านนะครับได้ร่วมมือกันนะครับและ ท้องที่ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทางนายกทางอบตนะครับชาวบ้านนะครับร่วมมือกันนะครับจะบูรณะให้นะครับเห็นหลายๆจุดนะครับในอนาคตต่อไปครับ
ถ้ำถ้ำตรงนี้ครับเคยเคยมีการสำรวจเคยมีการวัดไหมครับว่า ยาวในระดับไหนครับยาวไหน
ยังยังไม่มีครับยังไม่มี
แต่ว่า
ก็ก็มีคนเดินเดินถ้ำเข้าไปนะครับเดินถ้ำเข้าไปก็ได้ประมาณจัก สองร้อยเมตรนะครับประมาณนี้มันมันจะแยกหลายๆที่นะครับพอเข้าไปในถ้ำนะครับมันก็จะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแต่มันเป็นถ้ำแคบๆนะครับไม่กว้างนะครับพอเดินได้ไปบางที่นะครับอ่ามันขาดบูรณะมานะครับบางที่แต่ก่อนก็ อยู่ในถ้ำก็ยืนได้นะครับอ่ายืนได้แต่เดี๋ยวนี้ก็นะครับก็มีดินมีอะไรไหลลงไปนิดนึงก็ก็ยังขาดบูรณะนะครับแต่มีมีหลายถ้ำนะครับถ้าจะจะเดินจริงๆนะครับก็ประมาณครึ่งวันนะครับถ้าจะเดินถ้ำนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับบริเวณแห่งนี้ก็คือเป็นลักษณะของเป็นถ้ำจริงๆแล้วก็มีมีน้ำไหลผ่านนะครับเย็นมากที่อยู่ข้างในนี้ถ้าข้างนอกอากาศร้อนเนี่ยข้างในเข้ามาก็คืออากาศเย็นกำลังสบายเลยนะครับได้รับความเข้มขลังของถ้ำแห่งนี้มากมองไปด้านหลังด้านข้างเนี่ยครับเราก็จะเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ตรงนี้เอาจริงๆก็คือคล้ายเศียรของพญานาคจริงๆ
ใช่
นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดเป็นผนังถ้ำก็เป็นเกล็ดนะครับก็มีความคล้ายคลึงกับพญานาคนี้พื้นที่ตรงนี้ครับท่านนายกมีใครเคยเห็นหรือว่ามีอภินิหารมีอะไรเกิดขึ้นแถบนี้ไหมครับ
ใช่ ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีครับไม่ไม่มีก็เป็นเรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแค่ได้ยินเสียงนะครับไม่ไม่มีตัวตนไม่เห็นจริงๆนะครับก็ ที่เห็นจริงๆก็ อยู่ในนิมิตของพระอาจารย์นะครับท่านนั่งกรรมฐานอยู่นะครับที่ชาวบ้านก็ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อยู่กันปกตินะครับถ้าเห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่มีนะครับ
อืมก็ไม่ได้มาเห็นเป็นรูปเป็นร่างแต่มาเป็นเสียง
ใช่ ใช่
ทำให้เรารู้ว่ามี
แต่ ใช่ถูกต้องแต่พระอาจารย์รู้พระอาจารย์เห็นว่าเป็น ชาวบางบดเขาอาศัยอยู่ตรงนี้ครับ
ทีนี้ นอกจากถ้ำถ้ำแห่งนี้ครับถ้ำบางบดแห่งนี้ขึ้นไปอีกสักหน่อยผมเห็นจะมีมีสามโบกควายนอน
ใช่ครับ
ครับอันนี้มันคืออะไรครับผม
แต่ตรงนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นเขาสามยอดนะครับอยู่อยู่ด้านอยู่อยู่ข้างบนเลยนะครับในจุดนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับเขาสามยอดสามยอดนะครับเพราะว่าบางบางท่านนะครับก็เรียกว่าสามบวกควายนอนนะครับซึ่งจะเป็นภาษาอีสานว่านะครับมันจะเป็นบวกนะครับอ่าเป็นบวกสามบวกนะครับภาษาอีสานบอกว่าเป็นสามบวกควายนอน
อืม
นะครับแต่ในปัจจุบันนี้ก็ก็มีมันหน้าฝนมัน น้ำมันขังน้ำมันขังอยู่นะครับ
ครับ เราก็จะไม่เห็น
ครับถ้าหน้าแล้งนะครับก็สามารถเอาน้ำออกได้แล้วก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นสามบวกควายนอน
อืม
นะครับอยู่จุดตรงเขาสามยอดนะครับ
บริเวณนี้มีตำนานอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือคือตำนานนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเล่ามานะครับก็ก็มีตำนาน นี่แหละนะครับพญานาคก็มีนะครับชาวบางบดก็มีนะครับมีหลายๆอย่างนะครับ สืบเนื่องไปถึงไอ้ท้าวสีทนนะครับสีทนรองดาบ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ มีกาลสาลินทองนะครับมีคอกม้า
อืม อืม
ลินทองด้วยนะครับในในวัดแห่งนี้นะครับก็มีหลายๆอย่าง
อืม อันนี้เราเห็นเป็นเกือกม้าเลยไหม
ไม่มันเป็นคอกเป็นคอกม้านะครับก็จะเป็นหินนะครับมีทางทางม้าทางออกทางเข้า
อืม
นะครับก็ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามานะครับก็ก็เหมือนเหมือนจริงๆนะครับก็เป็นตำนานนะครับสืบเนื่องมาจากโบราณโบราณครับ
ทีนี้ผมได้ยินว่าตอนสมัยที่ท่านนายกเป็นสามเณรเนี่ยได้มีโอกาสปฏิบัติกับพระอาจารย์นะครับดูแลพระอาจารย์ปฏิบัติพระอาจารย์จะมีบริเวณที่เป็นเขาสามยอดจะมีอุโมงค์เข้าไปเป็นเป็นถ้ำที่พระอาจารย์เข้าไปอยู่ในนั้นได้อันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงอยู่อยู่ข้างบนผมนี่แหละ นี่นะครับที่ที่น้ำไหลลงมานะครับที่น้ำมันหยดลงมานะครับ
ขึ้นขึ้นไปข้างบนนะครับ อ๋อตรงตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นเอ่อ เป็นวงนะครับเป็นวงกว้างประมาณคนลงไปได้นะครับแต่ถ้าเราสูบน้ำออกนะครับแล้วอยู่ข้างล่างนะครับมันกว้างมากเลยนะครับพระอาจารย์ก็เอาไม้นะครับ ผมช่วยทำด้วยนะครับเอาไม้ไปนะครับไปเป็นทำเป็นที่นอน
คือเอาเข้าเอาเข้าไปข้างในหลุมนี้
ใช่ก็ก็หย่อนไม้ลงไปอยู่ข้าง
มันมันลึกไหมครับหลุมนี้ลึก
ข้างในมันกว้างมัน ก็ไม่ลึกเท่าไหร่แต่นอนได้ พระอาจารย์ก็เลยเข้าเข้าไปนอนปฏิบัติธรรมอ่า อยู่ในเขาเรียกเบ้า
อืมเรียกว่าเบ้า
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเบ้าไปอยู่ในจุดนั้นนะครับ ท่านไม่ฉันข้าวนะครับท่านฉันแต่น้ำ ซึ่งผมตอนนั้นผมก็เป็นเณรนะครับผมนำส่งทุกวันนำน้ำมาส่งนะครับท่านอาจารย์ก็นอนอยู่ใน เจ็ดคืนนะครับ ผมก็ส่งน้ำทุกวันทุกวันพอตื่นขึ้นมาถึงเวลาก็นำน้ำมาถวายอาจารย์ อาจารย์ ก็ยังรู้สึกว่า ท่านก็ยัง
แข็งแรง
แข็งแรงและมีสติดีนะครับ พอถึงวัน เจ็ดวันนะครับ ก็ก็ธรรมดาเนาะพระอาจารย์ก็ฉันแต่น้ำเนาะก็ยังสติดีเหมือนเดิมแต่อ่อนแรงไปนิดนึงนะครับก็รู้สึกว่านะครับท่านนะครับก็ได้มาบอกว่า จะมีพญานาคด้วยครับท่านบอกว่ามีพญานาคแล้วก็ชาวบางบดนี่แหละนะครับอยู่ร่วมกันกับเราแต่ต่างคนต่างอยู่ก็
ไม่เบียดเบียนกัน
ไม่มีไม่เบียดเบียนกันนะครับซึ่งท่านอาจารย์บอกว่า อีกไม่นาน ก็คงจะเจริญ ก็จะมีคนมาเปิดถ้ำและคนจะ รู้จักทั่วๆไป และจะมีคนมาเปิด นะครับท่านอาจารย์เล่าและบอกนะครับท่านอาจารย์ก็นะครับ นะครับตอนนี้ท่านก็ได้ มรณภาพไปเสียจากไปแล้ว นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบปีนะครับ คืนหลังนะครับท่านก็จากลงไปแล้วนะครับในปัจจุบันก็มีพระอาจารย์ นะครับนิมิตธรรมประทีปนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลท่านก็มรณภาพไป นะครับในปัจจุบันก็มีพระ ยังไม่มีเจ้าวาดนะครับก็สัญจรไปมานะครับกราบชาวบ้านกราบนิมนต์มานะครับทำพิธีทางศาสนาทำบุญทำทานนะครับปัจจุบันก็ยังไม่มีเจ้าอาวาสจริงๆนะครับวัดเทพนิมิตรแห่งนี้นะครับ
ครับผมอย่างจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าฐานจริงๆนะครับมันก็จะเห็นบรรยากาศเลยว่าเป็นถ้ำแล้วก็มีพญานาคนะครับมีเศียรของพญานาคต่างๆนะครับอยากให้ท่านนายกเชิญชวนทางบ้านอีกครั้งหนึ่งครับว่าตอนนี้เราเปิดถ้ำแล้วนะครับ
ครับ ครับก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะนะครับอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับชาวจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับบางท่านนะครับก็ยังไม่รู้จักว่านะครับวัดเทพนิมิตรบังบดนะครับบ้านห้วยมะยมบ้านดาลบังบดนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับและนะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับอยากจะให้นะครับมาดูมาชมมาเที่ยว นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาเที่ยวถ้ำนะครับมากราบไหว้นะครับรอยพระพุทธบาทนะครับมานะครับ ขึ้นชมนะครับผานางคอยนะครับ พิเศษสุดก็อยากจะให้ท่านนะครับมาดูนะครับ ถ้ำดาลบังบดนะครับก็แห่งนี้นะครับตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ นี่ก็คือนะครับถ้ำดาลบังบดนะครับสำหรับนะครับบางท่านก็ถามว่า ถ้ำนาคาใช่ไหมไม่ใช่ครับ ถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำดาลบังบด นะครับ ก็ขอ ประชาสัมพันธ์นะครับในทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหัวหน้าส่วนทางราชการนะครับพี่น้องประชาชนนะครับทุกๆท่านเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสนะครับช่างภาพนะครับได้มีโอกาสให้กระผมได้มาเล่าประวัตินะครับสำหรับวัดเทพนิมิตรบังบดห้วยมะยมนะครับแห่งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณครับ
อ่าขอบคุณท่านนายกเป็นอย่าง
ครับ ครับครับ